การ์ตูน Lovely Sakura ตอนด้ายแดงแรงอธิษฐานรัก EP ที่ 1ฉันชื่อแก้วตา ฉันไม่แก่ลงสักนิด ในขณะที่ครอบครัวฉันต่างล้มหายตายจากกันไป เหลือฉันเพียงแค่คนเดียว หูยเธอดูนั่นสิ สาวมัธยมปลายใช่ไหมน่ะ น่าอิจฉา เป็นวัยที่กำลังสะพรั่ง
ก็นั่นน่ะสิวัยพวกเราเนี่ยถึงจะแต่งตัวให้ดูเด็กยังไงมันก็ไม่ได้แบบนั้น
สาวมัธยมปลายงั้นเหรอ มันก็ใช่นะ ถ้าดูจากภายนอก แต่ความจริงนี่สิ ฉันมีชีวิตวนลูปมา70 ปีได้แล้ว ฉันต้องทำยังไงนะ ถึงจะหลุดพ้น ฉันไม่อยากอยู่โดดเดี่ยวแบบลำพังแบบนี้แล้ว
มีเรื่องราวเล่าขานในตำนานว่าได้แดงผูกพันหัวใจเราไว้ แม้จะห่างไกลแค่ไหนก็ตามสุดท้ายเราจะพบกันในที่สุด เดินผ่านคืนและวันมันเนิ่นนานตามหาคนที่เป็นดังฝัน และเมื่อได้พบเธอในสักวันหัวใจฉันจึงรู้ว่าใช่ ด้ายแดงนั้นนำพาให้เจอกันคู่แท้ที่ตามหามานานแสนนานไม่มีอะไรจะพรากเราไป
มาถึงแล้วเหรอคะ คุณคือคุณเกต คนที่สมัครเป็นแม่บ้านเอาไว้สินะคะ
ใช่ค่ะคุณแก้วตาฉันได้รู้เรื่องราวของคุณมาบ้างแล้วนะคะต่อไปเนี้ยฉันจะช่วยดูแลคุณ
ดีใจจังที่จะมีคนมาอยู่ด้วยแล้ว พ่อกับแม่ทิ้งบ้านหลังนี้และทุกอย่างเอาไว้ให้ฉัน ฉันเหงามากค่ะ
เอ๊ะหัวใจคุณแก้วตาไม่เต้นแล้ว ใช่สิวันนี้มันขึ้นสัปดาห์ใหม่ นี่มันคำสาปหรือเป็นโรคประหลาดอะไรกันนะน่าเห็นใจเธอจริงๆ คุณแก้วตาบุญรักษาพาคุ้มครองนะคะพอเป็นคืนนี้ทีไรฉันนอนไม่หลับทุกที
ขอบคุณคุณเกตนะคะที่คอยดูแล คุณแก้วตา ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่อยากทิ้งให้คุณอยู่คนเดียวเลย อย่าพูดแบบนี้สิคะ ที่ผ่านมาคุณเกดทำดีที่สุดแล้ว ถ้าฉันไม่อยู่แล้ว คุณต้องดูแลตัวเองดีๆ อย่าร้องไห้นะคะ คุณเกด คุณเกดคะ ไม่นะ ขอโทษค่ะคุณเกด ฉันก็ไม่อยากจะร้องไห้ แต่ คุณเกดไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะทำเพื่อคุณ ฉันจะอยู่ต่อให้ไหว
เดี๋ยวเถอะไอ้เจ้าโบ้เห็นฉันไม่ได้เลยนะ
ไม่เอาสิจ๊ะ เป็นเด็กดีนะ ทำไมกัน ทำไมถึงได้ไล่กวดคุณลุงเขาแบบนี้
ขอบใจขอบใจ มันดันเชื่อฟังหนูซะได้เคราะห์โศกที่หนูมีคงทำให้หนูทุกข์ใจมากสินะ
คุณลุงรู้เรื่องนี้ได้ยังไงคะ คุณลุงเป็นใคร
เอาเป็นว่าฉันชื่อจารึก ในฐานะที่หนูดีกับฉัน ฉันจะทำให้หนูเห็นด้ายแดงของคนที่เป็นคู่แท้ของหนู เพื่อปลดล็อกคำสาปนี้ หนูก็แค่รอเวลาที่เหมาะสมที่จะพบเจอเขา
เฮ้ย นี่เราก็พยายามมาเดินในเมืองหลายวันแล้วนะ แต่ก็ไม่เห็นจะมีอะไร จริงสิ ลองดูดีไหมนะ ถ้าพลาด ฉันก็จะไม่ต้องมาวนลูปแบบนี้อีก แต่ถ้าสำเร็จก็จะได้เจอเขา ฮะ เห็นแล้ว ทั้งที่เห็นแล้วทำไมทำแบบนี้ครับ ชีวิตเราทุกคนน่ะ มีคุณค่านะ
มีเรื่องราวเล่าขานในตำนานว่าได้แดงผูกพันหัวใจเราไว้
ถึงจะรู้สึกถูกชะตาก็เถอะ แต่โมเมนต์ในการพบเจอกันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แฮะ เอาเถอะ ฉันจะไม่ว่าอะไร เขาเป็นห่วงฉันนี่นา ถ้าอยู่หอพักนี้แสดงว่าเขาเป็นนักเรียนมัธยมปลายงั้นสิ แต่เมื่อกี้นี้เขาดูโกรธเราเอามากๆเลยนะ เป็นเพราะอะไรกัน จริงด้วย ในวูบหนึ่งเหมือนจะเห็นแววตาเศร้าๆของเขา มันจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ มันน่าโมโหไหมล่ะ ตอนที่น้องสาวฉันตั้งท้องแล้วผู้ชายไม่รับ หล่อนก็คิดสั้น ฉันไม่อยากให้ใครทำแบบนั้น
รักกันนักใช่ไหม ฉันขอสาปแช่งแก แกจะต้องเศร้าโศกกับการสูญเสีย และอยู่แบบนี้ไปชั่วอสงไขยเวลา ถึงแม้คุณพี่เขาจะไม่ได้รักฉัน แกก็อย่าหวังว่าแกจะสมหวังไม่ว่าชาติไหน เดี๋ยว เมื่อกี้เราฝันเหรอ ทำไมฝันเป็นเรื่องเป็นราว เป็นตุเป็นตาแบบนี้
คุณหนูนภาคะ มีอะไรหรือเปล่า
เปล่า ไม่มีอะไร ฉันแค่ละเมอน่ะ
ค่ะ ช่วยสืบให้ทีนะคะ เรื่องโรงเรียนของเขา แล้วก็จัดการเรื่องเอกสารให้ฉันด้วย
จากที่ได้ข้อมูลสืบเบื้องต้นมา เหมือนเขาจะกำลังจะเข้าเรียนโรงเรียนประจำที่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นฉันจะต้องเข้าเรียนที่นั่นให้ได้ ฝากคุณนักสืบด้วยนะคะ มันสำคัญกับชีวิตฉันมาก
ครับผม
เจอกันคู่แท้ที่ตามหามานานแสนนาน ไม่มีอะไรจะพรากเราไป
อยากเจอกันอีกสักครั้งจัง
อยากเจอกัน อีกสักครั้งจัง
ถ้าคนเราเป็นคู่กัน ต่อให้อยู่กันไกลสักแค่ไหนก็จะวนมาเจอกัน ไหนใครเชื่อเรื่องด้ายแดงบ้างคะ ฝากเรื่องนี้ด้วยเป็นซีรีส์ใหม่ที่จะลงทุกวันเสาร์เวลา 9:45 น.เพื่อเปิดการมองเห็นและเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ ส่วนใครที่เพิ่งผ่านมาดูไม่อยากพลาด EP ถัดไปต้อง Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วค่ะ